สวัสดีครับนักนัก นานานักตกปลาทุกๆท่านพี่ๆน้องๆทั้งหลายครับผมวันนี้จะมา เผยสูตรครับสูตรลับพี่น้องมาเมืองครับอันนี้ เอ่อหมากกุ้มครับสูตรประหยัดพี่น้องเก็บเลาะอูนครับ มีอยู่ครับทั้งบ้านใดมีครับหมากผักกุ้มนี่เมืองพี่น้องเป็นแน่นี่ครับนี่ แล้วก็ ลูกยอครับ ลูกยอครับลูกยอนี่ครับพี่น้องสิเป็นจังซี่ครับสุกแล้วนะครับพี่น้องนี่สุกแล้วนี่ สุกแล้วแต่ตอนนี้บ่ทันได้บ่ได้ใส่ครับแต่จะเอาตัวมักแล้วครับมาใส่ นี่ครับมักใส่ขวดเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ สิเป็นจังซี่ครับ อยู่นี่สิมีน้ำมักย่อกับน้ำหมักสังครับแต่ว่าหมักสังบ่มีครับ เดี๋ยวงวดหน้าจังสิให้เบิ่งครับหมักสังเป็นหน่วยแบบใดพี่น้อง วัตถุดิบก็มีซ้ำนี้นะครับ กะทิ ครับ อร่อยดี หัวกะทิครับพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้ามสอง กิโลครับผมที่ผสมมานี่ แล้วก็มี นี่ครับที่ขาดบ่ได้ หัวหารปลาดุกพี่น้องหัวหารปลาดุกเนี่ย แล้วก็หัวหารไก่ครับหัวหารไก่หัวหารเป็ดก็ได้พี่น้อง ถนัดแบบได้ก็เอาได้โลดพี่น้องนี่ เพราะว่ามันจะเพิ่ม ให้มันมีกลิ่นข้าวครับผม มีกลิ่นข้าวพวกปลา สวายปลาหัวหมากมันสิมักครับ อันนี้ก็แต่งกินครับ กะทินี่กระจายกินพี่น้อง แล้วของตลาดที่ซื้อมาได้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง สูตรปลาร่วมเท่านั้นครับผม บ่ได้โฆษณานะครับนี่ตองหนึงครับผม บ่ได้หยังจากเพิ่นเนาะครับแต่ใส่ประจำครับตัวนี้ถุงเดียวเท่านั้นครับผม ถุงเดียวเท่านั้นมาครับมาเบิ่งครับวิธีผสม เมื่อวานนี่ก็ฝนตกครับไป ยินดีครับพี่น้องอันนี้ก็ใส่จักสององค์มือครับนี่ หัวหารหัวหารใช้สององค์มือครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไปเลยครับสององค์มือ นี่หัวหารปลาดุกพี่น้อง หัวหารปลาดุก หนึ่ง สอง สาม สามกำพ่อครับผม สามกำย่อมย่อมพี่น้อง แล้วก็นี่แหละครับ ตองหนึ่งครับปลาร่วมนะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็ฝนตกครึ้มๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสคือเก่าครับพี่น้องมาผสมสูตรเนี่ยให้พี่น้องมึงมาเผยสูตรลับครับกินดีครับพี่น้องสูตรนี้ ไปลองแล้วครับเมื่อวานนี่โอ้ ไม้แตกครับกระซากเป็นตะนาย ใส่ไปหมดเลยครับผม มานี่เอาห้ำพี่น้องใส่ห้ำลงไป โลนึงครับนี่ หนึ่งกิโล ทางหน่อยพุ่นบ่นี่ ก็บ่น้อยนะครับเนาะแต่เก่าก็ใส่นี่ล่ะ สองกิโล ใส่ไปเลยครับสองโลพี่น้อง สูตรประหยัดครับผม ลงทุนแค่ ลงทุนแค่ยี่สิบบาทพี่น้อง ครับตัวนี้ยี่สิบบาทเป็นสี่สิบบาทครับพี่น้องเท่านั้นเองครับ บ่ได้ใส่หยังหลาย พวกนี้ก็เก็บเอาตามเราโอนพี่น้องนี่ เนื้อมันเป็นไม่ได้ครับนี่ เหมือนครับข้างในมันหมักกุมครับพี่น้องปลาหัวหมาดหมักครับนี่ นี่ครับเนื้อข้างในสิเป็นแนวนี้พี่น้อง ปลาหัวหมาดหมักเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะมาขยี้ใส่ครับเดี๋ยวเอา ผสมตัวนี้ให้มันได้ซะก่อนครับพี่น้อง เอาครับ มาพี่น้องผสม คุลีคุลีให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปกตินี่ หัวอาหารปลาดุกนี่ผมสิเทซะก่อนครับอันนี้ผมสิบ่ได้ไป ตึกเลยครับผมสิหมักไว้ซะก่อนครับคืนหนึ่งผมก็เลยบ่ได้แช่ครับ ก็เลยหมักคาถังไปเลย พกน้ำไหลพี่น้องสูตรนี่น้ำไหลน้ำเคลื่อนได้เบิดครับ กินดีครับ เอาไปลองเบิ่งพี่น้องแบบสูตรประหยัดนี่ เพราะว่าผมเคยไปลองตีใกล้ๆเบ็ดหลายๆคนแล้วครับ เข้าดีครับผม พระเจ้าถามว่าเอ้า ใส่สูตรใดคือเข้าดีแต่พระเจ้าถามว่าผมว่าบ่ได้ใส่หยังหลายผมว่าหาเก็บตามเลาะอูนมาเฮ็ดผมว่า นี่ครับพี่น้อง เท่านี้นะครับ ผมมีสูตรปลาล้วนก็เอาไผ่เขียวครับถุงเดียวก็ได้คือกันครับผม จบเลยครับไผ่เขียว แต่ว่า ไผ่เขียวน้องไม้เนี่ยเอามาเลยครับไม่ได้โฆษณานะครับนี่แต่เอามาเอามาซื่อๆครับนี่ไว้แต่ผสมอีกเทื่อหน้าครับผมคนละสูตรกันครับตัวนี้ มันก็สีบ่เข้มนะครับพี่น้องเนาะมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ เป็นสีขาวๆนวลๆครับบ่ได้ นะต้องขยำขยำขยำให้เข้ากันครับ ทำสองกิโล นี่สูตรปลาร่วมพี่น้องอันนี้ ขนาดปลาขะแยงยังกินพี่น้องเลย เมื่อวานนี้ได้ปลาขะแยง <laughs> ก็กะทิครับปลานี่สิผสมแล้วครับปลานี่เอาน้ำใส่ครับ กะทิ กะทินี่ใส่แตงกินครับกะทินี่ใส่ให้มันกระจายกินนะครับกะทินี่ครับมันสิกระจายกินได้ดีครับกะทิ เฮ็ดเนี่ยปลากุดคือกันครับต้องใส่กะทิครับผมใส่ มันสิกระจายกินไปไกลครับ นี่ครับ ใส่จะครึ่งหนึ่งพอพี่น้องบ่ต้องใส่หลาย คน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 พี่น้องเข้ากัน สูตรนี้กินดีครับสำหรับผมครับผู้อื่นใส่บ่จักครับน้องไหนกับบ่จักครับอันนี้คิดอยู่น้ำอูนครับพี่น้อง ตีอยู่น้ำอูน ปลาจะกลางปลากระมังครับกินดีสุด สุดยอดครับผม แต่ปลาแถวผมบ่ค่อยมีตัวใหญ่ครับพี่น้องมีตัวละ ใหญ่ๆกับโลครับผม แต่ว่าตัวใหญ่ก็อาจสิมีอยู่พี่น้องเคยได้อยู่เจ็ดแปดโลก็เคยได้อยู่ แต่ว่าโดนๆครับได้เทื่อนึง ปลาหัวหมาดนะพี่น้องเขาเอิ้นปลาปลาหยังวะ มันคล้ายๆปลาสวายนะครับกระแตตามนี้ ทางบ้านผมเอิ้นปลาหัวหมาดพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ อันนี้ก็ขยำใส่เลยพี่น้องนะบีบใส่กันเลยครับ แต่ว่าที่จริงต้องใส่กล้วยนะครับแต่ว่ากล้วยผมหมดพี่น้อง กล้วยบ่มี ก็เลย บ่ได้ใส่พี่น้องเอาซ้ำนี้ซะก่อนครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วมันก็หอมครับมาเลย หอมเลยครับ ห้ามโลนึงนี่ใส่ประมาณจัก สามหน่วยสี่หน่วยครับ ใส่ไปเลยครับนี่ นี่ครับมันสิเป็นเม็ดแบบนี้ครับพี่น้องเห็นไหมครับ คือสิบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ เอาครับนี่ มันสิเป็นแบบนี้ครับปลาหัวหมานี่มักขนาดพี่น้อง หอมหอมครับหอม คั่นใส่ทั้งเม็ดทั้งหยังมาเลยนะพี่น้องใส่ไปเลยครับ ขั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องคือตัวนี้พี่น้อง นำมะยอมักใส่มักใส่ครับ สูตรนี้กินครับไม้แตกครับกระซากไม้แตกนะครับ มีตัวเป็นกินครับผม มีตัวในทีมลงบ่เกิน หน้าที่ครับเมียนโลดตัวนี้ เพราะว่าพวกนี้มันมักอยู่แล้วครับ อยู่น้ำน้ำครับผมเคยได้มาผม เอามาคั่วเมืองข้างในมันพี่น้องน้ำใสมันเพิ่นนี่สิมีแต่หมากกันนี่พี่น้องนี่ หมากกุ้มนี่ครับหลายคักมันกินครับมักขนาดนี้ ปลาหัวหมากครับ มันสิมักกิน นี่ก็ก็คนไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวก็ได้ให้มันได้ที่ซะก่อนครับ ได้ที่เข้ากันแล้วครับพี่น้องก็ แล้วแต่มักครับสิเอาเหนียวเอาบ่เหนียวก็แล้วแต่มักพี่น้อง มักแขนแล้วแต่สภาพไม้ครับสิตีน้ำไหลก็เฮ็ดเหนียวๆเนี่ยครับ ตีบ่ตีเคลื่อนก็บ่ต้องเหนียวปานใดครับ ให้มันกระจายละลายง่ายๆพี่น้องนี่มาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เข้ากันแล้วครับนี่ แต่มันอาจสิมีเม็ดได้ครับพี่น้องเวลาเราตีเราปั่นใส่ตะกร้อเราก็เก็บออกนำครับพี่น้องนี่ บ่บ่เก็บออกก็ได้ครับแค่นี้มันบ่หลายครับมันปั่นใส่เลยครับพี่น้อง หอมครับพี่น้องหอมหอม นี่ครับน้ำมะยอมานี่ครับน้ำมะยอกับ ลูกไส้ครับนี่ มักน้ำยอกับลูกไส้ครับนี่ผมมักไว้ สองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยครับนี่ เป็นเลยครับน้ำเป็นข้นเอาลงไปเลยครับ ทั้งเม็ดนะครับนี่บ่ได้ตองครับเอาเม็ดลงไปน้ำเลย คนเรื่อยๆพี่น้องคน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  ไอ้ตัวเล็ก มีตังมีตังมีตังมาเร็วมีตังพี่ มีตังมีตังตังตัง
หายมา
นี่ครับ เริ่มได้ที่แล้วพี่น้องเลย โอ้สุดยอดพี่น้องกลิ่นมันหอมคัก หอมอีหลี ตัวนี้กระเทศแล้วเนาะเอาไว้ก็สิเสียดาย ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่หลาย หัวหันไก่หัวหันเป็ด ว่าอาหารปลาดุกนี่ใส่เกิดกลิ่นพี่น้องมันสิกลิ่นดีพี่น้องคือกันกับกะทิครับมันสิกระจายกลิ่นออกไปคือกันครับมันสิเป็นมันอยู่พี่น้อง มันสิฟุ้งออกไป ก็สิซื้อมาใส่ครับ งบบ่หลายครับงบแค่ สี่สิบ ห้าสิบต้นๆเท่านั้นครับผม การไปซื้อแต่แบบเป็นถุงนี่เนาะครับมันก็สี่ถุงห้าถุงหกถุงเจ็ดถุงก็หมดเป็นร้อยปลายสองร้อยครับ บ่คุ้มครับลางเทื่อปลาบ่กินเราไปเราลงทุนมื้อหนึ่งไปร้อยสองร้อยนี่ บ่ได้ปลามันก็บ่อยากคุ้มพี่น้องเราต้องหาเฮ็ดแบบนี้ครับ นี่ครับตัวนี้แล้วแล้วครับตัวนี้ นี่ครับซึ่งนี่แล้วแล้วพี่น้อง ตัวนี้เอาไปตีแล้วครับได้หลายโลแล้วครับแต่ยังเหลืออยู่ครับแต่ผสมไว้ครับผสมไว้ผสมไว้ เพื่อมันหมดพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้น้ำขึ้นครับฝนตกสองสามมื้อนี่น้ำขึ้นครับ เต็ม ตะฟังอุ่นแล้วพี่น้องจักสิไปตีไสแต่ว่าก็ต้องมักไว้นะครับบ่เสียครับบ่เสีย มักไว้เป็นเดือนก็บ่เสียครับเนี่ยนี่ มันตีบ่ได้เราก็เอาห้ำอ่อนผสมน้ำใส่ใหม่ ตีได้คือเก่าพี่น้อง ก็ใส่ก็ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องขยะมันเสีย นะครับ ครับใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย ส่วนประกอบก็มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง คนเข้ากันพี่น้องคนละ เป็นอะไรพี่ อ้าวครับแล้วแล้วครับพี่น้องนี่นี่เราจะเป็นมัน ปั่นได้เลยครับพี่น้องปั่นปั่นสวยเลยพี่น้อง อันนี้ตีสภาพน้ำไหลครับ สักก็มีสำนีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับผมคันมักคลิปนี้ก็ ฝากไว้นำนะครับช่องน้อยๆครับผม เขยสกลพาลุยครับพี่น้อง สวัสดีครับ